อีมูนี้ได้ด้วยเชียวบ้าจาง เชียวบ้าจางเชียวบ้าจางเวต้องเชียวบ้าจาง อีอยู่นี้พี่ เชียวบ้าจาง ว่าจากใจ ไม่คิดเยื่อใยไปถึง แล้วไปไม่ขอคำนึง เลิกนึกถึงอีกต่อไป แต่ความรัง เมื่อครั้งรักกันใหม่ๆ หวนคิดว่าใด หากใจไม่ได้ อกเลย กลับห่วงไม่หาย น้องไปหนใดเล่านา รับเลยไม่เคยรู้หน้า กลับคืนมาหาพี่บ้างเลยพอเปิดแล้วมันก็รู้สึกมันจะ แสงมัน จะย้อนแสง สุขชะไหนมีวันใจฉันใดน้องความจริงไม่ชัดมันก็ดีนะ <laughs> จะได้ไม่เห็นเราจะได้ไม่เห็นความงามของเรา <laughs> แงะงามแงะ สุขชะไหน วันใจฉันใดเลยคือความอ้วนนะคะ <coughs> ความดีความงามจะมีพี่ซึ้งตึงใจผ้ามุ้งนะคะเนี่ย ถึงเจ้าพรางพลาดไป ไม่ลืมน้ำใจแก้วตา ฟันลิ้นกับฟันนั้นกระทบกันได้นะ ที่ครั้งไปแล้วแก้วตา เจ้าอยู่ไกลไกล หนใดจะไปสอหา รับวันช่วยซับน้ำตา หอบการได้คงคงใจ กลับเถิดมาเอาหางไปถูกชามแม่ดีนะแม่ปิดไว้นะถ้าแม่ไม่ปิดไว้ล่ะ หางหนูก็เข้าไปในของกินแม่มันก็ไม่ดีกับแม่นะคะคุณลูกค้า <coughs> ไปเลยได้ปลาทูไปคนละเสียนแล้วพอแล้วพอพอพอ <coughs> แม่ให้หนูมากระบาลเดียวเองปลาทูอ่ะ คุณแม่ให้ เจ้าอย่าหวังตั้งหนึ่งกระบาลหนูได้เสียงเดียว <laughs> เสียงกับกระบาลก็เท่ากันนะลูกเอ้ย <laughs> คนนี้ได้กระบาลหนึ่งกระบาลคนนี้ได้หนึ่งเสียง <laughs> ได้สับสูงหน่อย ทอดสองตัวนะคะ อีกคนได้หนึ่งกระบาลอีกคนนึงได้หนึ่งเสียง <laughs> ให้เขาไปค่ะให้เขาไป กลับเถิดนากลับมาสัญญากันใหม่แค้นพี่ไปใหญ่ อภัยแล้วดวงชีวัน เจ้าอยู่ไกลไกล หนใดจะไปสอหา รับวันช่วยร้อนมากเลย รับวันช่วยซับน้ำตาปลอบการได้คงคุณใจ กลับเถิดนากลับมาสัญญากันใหม่ <coughs> แค้นพี่ไปใหญ่ อภัยแล้วดวงชีวา คุณงามความดี เจ้ามีพี่ซึ้งตรึงใจ ถึงเจ้าพลังพลาดไป ไม่ลืมน้ำใจแก้วตา คนดินกับคนนั้นพบกันได้นะ ที่ท้อไปแล้วแก้วตา อย่าเคืองจงคิดอภัย ช่างอยู่ไกลไกล หนใดจะไปสาหา รับวันช่วยซับน้ำตาปลอบการได้คงอุ่นใจ กลับเถิดน